Whispers of the cherry trees, dancing with the springtime breeze. I'm walking here alone, yet free in this world.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปสวนเทนโชจินะคะ ไหนมิจังเราจะไปทำอะไรคะ
ไปชมซากุระ
ไปชมซากุระนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงเทนโชจิแล้วมิจัง นี่อากาศดีมาก เสียดายซากุระ บานช้าแต่ที่จอดรถเต็มโห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์อะถึงบ่ายๆเขาก็ออกมาเขา
นะคะ ก็มีร้านค้าต่างๆ อันนี้ของโปรดเด็กๆนะกล้วยชุบช็อกโกแลต
ร้านเครป
ร้านเคฟอยู่ไหนนะเดี๋ยวหาร้านเคฟก่อน เป็นร้านโปรดของเรานะคะ นี่ขนม เหรียญ10 เยนแต่ราคา600 เยนนะคะ <laughs> ไม่ได้ ติดคุณตาเหรอ
ไม่ให้ติดคุณตาหรอกจะมาเดิน
อุ๊ยมิจังแอปเปิ้ล
Thank you ยัง
ありがとうございます
Thank you ยัง
Thank you ยัง นี่นะคะร้านไอติมโปรด มาเปิดอีเวนต์เครปมัทฉะอูจินะคะ มากินไอติมนี่ไง นี่มามีซื้อไอติมให้ละ ไปเร็ว ร้านขายของคาวของหวาน มีครบหมดเลย เดี๋ยวกำลังจะเดินไปทางเข้าสวนเทนโชจินะคะ โอ้ปีนี้นะคะ ปูพรมแดงเลยนะ นี่นะคะ น่าจะอีกสัก 3-4 วันก็จะบานแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่ง นี่นะคะเขาจะมีโชว์ลิงด้วย
เจ้าลิงこいつあろうか。食べてるわ。
<laughs> เดี๋ยวตอนโชว์เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะคะ เราก็เลยถ่ายตอนนี้ไว้ก่อน น่ารักเชียว เพิ่งเปิดใหม่เมื่อวันที่2 เมษายนที่ผ่านมา วิจังหันมาชิ
みーちゃん。
เป็นโปเกมอนปาร์คนะคะ ที่เมืองคิตากามิค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
かわいいわ。
<laughs> ปีนได้เปล่า มองดีๆก่อน มองดีๆว่าตัวเองจะจับตรงไหน จังสู้ๆ โอ้ ข้างบนสุดก็คือเป็นโปเกมอนบอลนะคะ
みーちゃんすごいな。電話。すごい。 <laughs> さてさて。さてさて。さてさて。
<laughs>
みーちゃん上手ね。
นี่นะคะ น้ำแข็งใส ไซรัปเยอะมาก ภาพรวมงานก็จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้เดินเข้าไปในสวนเท่าไหร่ เพราะว่า ดอกไม้มันยังไม่บานเนาะ เดี๋ยวไว้มาอีกทีละกันนะคะ ไม่ใช้มือต้องใช้ส้อม
宮様じゃないんや。
มันก็เป็นลูกหลานซามูไร
<laughs> เจ้าหญิงมิฮารุโกะ อาจจะ
三春女王様。これ難しいんやで、このねじねじにするの。
เนี่ย 使わないで。
使わないって。
うん、手で食べて。
何をフォークで手で食べない言うといて。
สรุปใช้มือ
อ้าวเหรอ
อืม
Big eye, no I, I, I.
ร้องเพลงอะไรมิจัง
เมื่อกี้มีลิงอ่ะเห็นลิงแล้วป่ะ
ก็เห็นยิง
ลิงมันทำอะไรบ้าง
ตลอดจำจำ
จังเล่นกับโซล่าเบาๆนะเนี่ย โซล่าบอกเจ็บเจ็บ
อือจริง
เบาๆเบาๆ หยุดหยุดหยุด เนี่ย เล่นเบาๆเนี่ยเล่นเบาๆ พี่โชล่า
ไม่ทำเจ็บแล้วค่ะ
Continue for 5 kilometers.
อีก5 กิโล โอ้นี่ไง
わあ。
ดอกอะไรอะแมกโนเลีย
ไม่ใช่
อะไรอะ
これは、桜じゃないよ。
本当
違うよね。
梨。
なし。
梨の花。桜と一緒。
ถึงออนเซ็นแล้ว ที่นี่ชื่อนาโกมิโนยุนะคะ เป็นสถานที่สำหรับ แช่ออนเซ็นเช้าเย็นกลับโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นเครือของ เรียวกังนะคะ ชื่อ ยามาโนะคามิออนเซ็นนะ นี่ เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นก่อนนะคะ
待ってね。ちょっと待ってね。
นี่นะคะ เราก็แช่ออนเซ็นเสร็จแล้ว มีโซนตู้น้ำนะคะ
もう牛乳がなくなるんだって。
แล้วก็นี่ค่ะ
もう瓶牛乳が
มีนมขวดด้วยนะคะ
なくなるんだって。
そうなのก็คือต้องดูก่อนน้ำใบอ่ะ น้ำが美味しいかな
特濃牛乳100年。
13番にしようか。
特濃が美味しい。うん。
うん。
はい。
はい。いや。
これみーちゃんの瓶。
うん、みーちゃんの。
うん、そういうふうなというとこね。
あ、みーちゃん。นม เดี๋ยวมามิแกะให้ก่อน ดีๆนะ อย่าหกนะ ฮะสดชื่นไหม กินนมหลังแช่ออนเซ็นなくなるんこの瓶牛乳。
うん、瓶牛乳。
へえ
コストが、合わんのやって。瓶回収して消毒して、
そうなんや。うん。
牛乳入れて密封して、
ああ。
パッケージの金か。
ถือดีๆนะมิจัง อืมฮารุโตะแช่ออนเซ็นเหรอคะ
แช่ออนเซ็นครั้งแรก
อืมครั้งแรกของพี่มิจังก็แช่ที่นี่เหมือนกันนะมิจัง初めての温泉どうだった？
北京でもいいのあなたは。
うん、着なくていい。 <laughs> มีความสุขไหมมิฮารุ
爆睡だったって。
ตอนมิจังก็คือโชเฮเป็นคนแช่ แล้วฝั่งผู้ชายก็คือไม่มีอุปกรณ์เด็กเลยใช่ไหม
มี
อ๋อมีเหรอ
มีเตียง
ข้างในอ่ะมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับเป็นเก้าอี้เด็กที่เป็นโฟมอ่ะ
ไม่ได้สังเกต
อ้าวเหรอ
え、どっこいしょ。
คืออันเนี้ยคือนั่งพอดีเป๊ะเลยไงคือต่อให้คอแบบยังไม่ค่อยแข็งก็ได้ไง
เอ๊ะเขาทำแปลก
ทำไมอ่ะ
เขาทำเป็นออมเล็ต
เออเนาะ
แล้วก็ออมไลน์ไม่ได้
จัง
みーちゃん。
Happy birthday to
To you.
you.
ทำไมอ่ะ
Happy birthday to you.
ทำไม
<laughs>
Happy birthday.
Happy Birthday ใครอ่ะ ไม่มีใคร Happy Birthday
誰の誕生日？誰の happy birthday？
ない。 <laughs>
เอาแฮ
เดี๋ยว
เสร็จไหม
มันมีปั๊มนมยังไม่เสร็จค่ะ
ยังเสร็จไหม
ยังไม่เสร็จ
น้องไม่เสร็จแล้วไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ เอาชิโอปังมาให้มามีเหรอ
นะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเองจะมาให้นะ
เอาไอติมด้วยเหรอคะ
เอาแค่หยด
อ๋อ เอาแครอทอันนี้ของเล่นโซล่าอ่ะ อันนี้ของเล่นโซล่าไม่เอามาเล่นเดี๋ยวโซล่าว่า
เดี๋ยวเธอจะว่า
อืม